สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าแอดตื่นขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณที่แบบเหมือนน้องลิซ่ามาสะกิดบอกว่าทำข่าวได้แล้วจ้า ฉันมีข่าวให้เธอทำแล้วแบบนี้อะไรอย่างนี้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอยสักใหม่ที่เปิดเผยออกมาแล้ว หรือเรื่องที่เป็นสัญญาณว่าน้องลิซ่าของเรานั้น เหมือนมีการวางแผนแล้วก็กรุยทางของตัวเองไว้ว่าจะมาทางนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นั้น มีภาพที่เปิดเผยท่อนแขนสุดเซ็กซี่ของ ซี อี โอ ของพวกเราออกมาแล้วว่าน้องลิซ่านั้นสักคำว่าแอลล่าหรือลล่านะไว้บนแขนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแต่ยังไม่มั่นใจว่าข้างขวาหรือข้างซ้ายเพราะว่าภาพที่ปล่อยออกมาเนี่ยให้แอดดาวเนี่ยดูทรงเหมือนแขนข้างขวานะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะจ๊ะเออ ซึ่งก็เหมือนเป็นการประกาศกร้าวว่าฉันสักแบบนี้หลังจากนี้บอกเลยว่าเอาจริงกับบริษัทนี้มากๆ แล้วก็จะลุยเดี่ยวแบบว่างานจุกๆ งานเยอะๆ เอาให้แบบว่าแอนตี้ตามหวีดไม่ทันเลยจ้าเอ้ยไม่ใช่ แฟนคลับตามหวีดไม่ทันเลยจ้าอ๋อ <laughs> อุ้ยพูดผิดนิดนึงอะแต่ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะจ๊ะ โดยความเอาจริงของลิซ่านั้นทำให้ช่วงนี้ ไอ จี ขึ้นแบบว่าขึ้นเร็วไฟแลบมากตอนนี้ทะลุ หนึ่งร้อยหนึ่งล้านสองแสนไปแล้วเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดจ้า ยังไม่ดีใจเลย หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านตอนนี้ขึ้นหนึ่งร้อยหนึ่ง สองแสนไปแล้วนะจ๊ะ ดีใจไม่ทันแล้วหนึ่งกลุ่มเพราะคนขึ้นเร็วมากๆนะช่วงนี้ ส่วนอีกจุดหนึ่งเลยที่ไม่หวีดไม่ได้นะจ๊ะ เพราะตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มถ่ายทำกันอย่างเป็นทางการในวันนี้กันแล้วเพื่อนๆ มีภาพหลุดออกมาจาก account ดังนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น Discussing Film หรือ Film Update นั้นมีการปล่อยภาพในส่วนของ slate นะจ๊ะ ซึ่งเขาเขียนว่าซีนที่หนึ่งขีดสิบแปดหรือว่าจะมีทั้งหมด สิบแปด ตอน อันนี้แอดดาวแอดก็ไม่เข้าใจการทำงานของการทำซีรีส์หรือหนังเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่ว่าชื่อผู้กำกับ confirm แล้วว่าพี่ไมค์ไวท์ของเราก็มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมกับนักแสดงดังต่างๆ รวมไปถึงลูกของอาร์โนชวาสเนเกอร์ด้วยจ้าก็คือแพทริกชวาสเนเกอร์พระเจ้าหล่อมากลูก <laughs> oh my god อันนี้ขอแทรกมานิดนึงพอดีบ้าผู้ชายเพื่อนๆ <laughs> อ่ะอ่ะกลับมาจากผู้ชายก่อนนะจ๊ะมาอัปเดตน้องลิซ่าอีกนิดนึงว่ารายชื่อของน้องนั้นก็ไปขึ้นในวิกิพีเดียอย่างเป็นทางการด้วย อือหือเนี่ยแล้วก็ชื่นใจที่เขาเขียนว่าลาลิสามโนบาลไม่ใช่ลิซ่านามสกุลอื่นอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะหลังจากนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็น่าจะใกล้กลับมาไทยเช่นกัน เพราะว่าไม่นานมานี้ก็ True ก็บอกอยู่แล้วว่าน้องลิซ่ากำลังจะกลับมาทำกิจกรรมร่วมกับประเทศไทยของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงรายการของอเมริกาเนี่ย Today Show เนี่ยเขาก็มีการออกข่าวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ที่จะทำการถ่ายทำกันเป็นที่เรียบร้อยแบบว่าจุกๆกันแล้วทีเดียวนะจ๊ะเรียกว่าเปิดตัวนักแสดงใหม่อย่างน้องลิซ่าปุ๊บเริ่มถ่ายทำกันทันทีนะจ๊ะเพราะว่าต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยอุตส่าห์ได้ตัวซุปตาสาวระดับโลกคนนี้มานะจ๊ะก็ต้องรีบโปรโมทกันสักนิดนึงแถมถ่ายในประเทศบ้านเกิดของน้องลิซ่ากันด้วย ก็มีวงในเนี่ยออกมาเปิดเผยอะไรบางอย่างและแอดอยากมาอ่านให้ฟังกันในข้อความนี้ โดยใจความสำคัญเขาบอกว่าจากการเปิดตัวนักแสดงใน LISA X White Lotus คาดว่าเป็นประตูบานใหญ่ที่จะพาลิซ่าเข้าสู่ตลาดบันเทิงของฮอลลีวูดเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดตัวปรากฏตัวในรายการทีวีโชว์ของอเมริกาพร้อมนักแสดงร่วม และงานเดี่ยวมากมายในอนาคต ซึ่งน่าจะเป็นความร่วมมือของ L'Oreal กับบริษัทใหญ่ฝั่งอเมริกา วงเล็บตามที่เคยมีสื่อฉบับหนึ่งคาดการเอาไว้ คงได้เซ็นสัญญาร่วมงานกันไปแล้ว คาดว่าจะได้เปิดเผยในอนาคตอันใกล้นี้ พร้อมแผนงานที่เตรียมไว้ในอนาคตของลิซ่ากับค่ายของน้อง ดังนั้นแฟนคลับลิซ่าได้ลุ้นงานเต้าต่อเนื่องตลอดจากนี้ไปอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะ ทั้งผลงานเพลง งานแสดงโชว์เดี่ยวทั้งในอเมริกายุโรปและในเอเชียทั้งไทยอาเซียนเกาหลีญี่ปุ่นเลยนั่นเองเพื่อนๆพระเจ้า แค่อ่านตรงนี้ก็ใจฟูใจชื้นกันแล้วใช่ไหมว่า หลังจากนี้ได้เห็นน้องลิซ่าบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนเลยจ้าโอ้ และขอตอกย้ำไปอีกสถิติหนึ่งที่ตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นใช้เวลาเพียง สาม สี่ ห้า วันที่ผ่านมาทำลายสถิติเป็นค่ายเพลงและเอเจนซี่ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดที่ก่อตั้งโดยศิลปิน วาย จี บน Twitter จ้า ตอนนี้ปัจจุบันน้องลิซ่าอยู่ในอันดับที่หนึ่งกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะก็กอดคอกันปังกันไปกับพี่เจนนี่กับออสอเทเรียไปด้วยกันเลยจ้าคู่นี้นะจ๊ะอ๋ออ่ะแล้วขอปิดท้ายจริงๆกันแล้วกับนิตยสาร Marie Claire ที่มีการมาเขียนถึงน้องลิซ่าของเราแบบปังๆปัวๆกันมากๆ เขาบอกว่าในการเดินทางของชีวิตเรามักจะเผชิญกับระดับที่ไม่รู้จักมากมายอย่างไรก็ตาม มีเพียงความเชื่อมั่นในตัวเองและตัวเราเองเท่านั้นที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างลิซ่า เธอได้ประกาศอิสรภาพและก่อตั้งค่ายเพลงของตัวเองขึ้นก่อนหน้านี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่เป็นอิสระของเธอ เมื่อเราเผชิญกับความท้าทายที่ไม่รู้จัก เราควรสร้างเสริมความเชื่อของเรา ก้าวออกจากเขตที่สะดวกสบายหรือ comfort zone ของเราอย่างกล้าหาญและพบกับความท้าทายใหม่ๆ Marie Claire ประเทศฮ่องกงนั่นเองนะจ๊ะ ลิ้นพันเป็นอะไรไปอีกนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเราก็มาชื่นอกชื่นใจกันต่อไปหลังจากนี้อย่างแน่นอน แอดคิดว่าอีกไม่นานน้องลิซ่าเนี่ยจะมาปรากฏกายกลับบ้านเร็วๆนี้นะจ๊ะ เพราะว่าจะมาร่วมงานทูแล้วก็มาถ่ายทำ The White Lotus หรือบัวขาวนั่นเอง <laughs> อันนี้เขาแซวกันนิดนึงอะเนาะชื่อมันแปลว่าอย่างนั้นบัวขาวซีซั่นสามอะไรเงี้ยเออ แอดมองว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน้องลิซ่าของเรากรุยทางแล้วก็วางแผนมาดีแล้วที่จะแบบว่าเหมือนจะกลับมาประเทศไทยแล้วเพื่อโปรโมทประเทศไทยผ่านผลงานของตัวเองด้วยหรือเปล่า ทุกๆอย่างมันเริ่มโยงกลับมาที่ประเทศไทยนั่นเองเพื่อนๆคิดเห็นกันเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะจ๊ะนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า